ขอกราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าชูช่องคนบ้านนอกอิสระ channel ครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพามาเล่นเกมเหมือนเดิมแล้วครับ มาเล่นเกมด้วยกันนะครับผมเล่นเกมไอเกมอันมือแม่นปืนกันครับผม เดี๋ยวมาเล่นเกมดวลปืนกับ เพื่อนๆกันนะครับ ไปดูคลิปกันเลยครับผม มาเรามาดูลูกปืนเรา ลูกปืนลูกปืน อะไร อะไรไหน ได้ ได้ไหม อะไร อัปเดต <laughs> อัปเดต อัปเดต เอ๊ะไปซื้อที่ไหน เนาะสู้กันต่อ มาสู้กันต่อสู้กันต่อ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ คนบ้านนอกอิสระ channel ด้วยนะครับผม มาเล่นเกมด้วยกันครับผม นะ เรียบร้อยสิ เรียบร้อยสิเรียบร้อยสิ อ้าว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  อ้าวอ้าวอ้าว ไหนอยู่ไหน อ้าวเป็นไรอีกเนี่ย เป็นไรอีกเป็นไรอีกทำไมมันดับหน้าจอดับ อ้าวเล่นใหม่เฉยเลย เล่นใหม่เฉยเลย เล่นใหม่เฉยเลย ไปเดินไป เดินไป ยิงเข้าไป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  เดินตามเดินตาม เรียบร้อย กระโดดไป อืม ได้เฉยเลย ได้เฉยเลย ไปไหนไปไหน ไปไหนไปด้วยกัน ไป อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ เพื่อนอยู่ไหน ไปกับเพื่อนไปกับเพื่อน ติดตามเพื่อนไป อยู่ไหนไปเลย เราต้องเดินไป เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวไป ไปไหนไปไหน ไปไหน ไปด้วยกัน ตามเพื่อนทันไหมเนี่ย โอเค จบเกม ทีมคุณชนะกันต่อนะครับผม เล่นกันต่อเล่นกันต่อไหนไหน มา ลุย เข้ามาแล้วก็เพื่อนๆคนไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับมาเล่นเกมด้วยกันนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆนะครับ โอ้เร็วจังเลย ไปไปเรื่อยๆ ไหนไหน โอ้ อะไร ทุกครั้งเลย เป็นอะไร ทำไมมันปิดอัตโนมัติ เล่น ปิดอัตโนมัติเลยเลย มา ดูแผนที่ก่อน เพื่อน สำหรับคลิปนี้คนบ้านนอกอิสระ channel ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้แหละครับผมคลิปหน้าจะมาพบกันใหม่ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจคนบ้านนอกอิสระ channel ครับผม ขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณครับผม